สวัสดีครับวันนี้ มาพบกันกับ อีกเคยนะครับตามเคยของช่องพสุพาเที่ยวนะครับ วันนี้ช่องพสุพาเที่ยวก็จะพามาเที่ยวที่ครับ วังเรือนจอมเพชร2นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราที่ได้ จะได้ลงทำช่องให้ท่านได้พาเที่ยวพาชมกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ดีๆที่ใครมาเที่ยวมุกดาหารนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมานะครับอยากมากราบไหว้ขอพรองค์พญานาคราชทั้งหลายนะครับที่เรือนจอมเพชร2นะครับใกล้ๆกับถนน ตรงเป็นสถานที่นี้จะเป็นติดถนนนะครับผมจะอยู่ไม่ห่างมากจาก สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ของมุกดาหารนะครับจะออกมา ทางไปมุกดาหารนะครับจะห่างจาก สะพานไทยลาวนี้ประมาณ500 เมตรนะครับ เส้นทางนี้จะวิ่งจาก สะพานไทยลาวมุกดาหารไปธาตุพนมนะครับพอห่างประมาณถึงก็จะเป็นแยกนะครับ จะเขียนว่าไปหาดมโนลมแล้วก็ไปมโนลมนี้ก็จะมีทางแยกไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้เลยนะครับถ้าตรงไปก็จะเป็นธาตุพนมนะครับ ถ้าใครไม่เคยมาแล้วก็ <coughs> ปักหมุดมาได้นะครับเขียนว่าเรือนจอมเพชร2นะครับผม สถานที่ขององค์พญานาคทั้งหลายจะอยู่ตรงนี้นะครับทั้ง หลายตระกูลนะครับผม วันนี้พสุพาเที่ยวก็ได้พามาชมมาเที่ยวนะครับเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง ที่น่ามากราบไหว้ขอพรนะครับสักการะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมจะให้ดูรอบๆนะครับยังมีองค์ท่านที่ กำลังขึ้นใหม่ก็มีนะครับผม นี่เป็น ใกล้ๆ ทางเข้าของเรือท่านนะครับ บรรยากาศนะครับ ของเรือนจอมเพชร2นะครับ วังแก้ว เกศราครับผม สายยานทั้งหลายที่ยังไม่เคยมาก็ มากราบไหว้ขอพรสักการะได้นะครับ